สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามสายๆครับอยู่หม่องเก่าครับนี่ หม่องที่ผมมาขายของเป็นประจำนะครับเนาะซอยบางแวก104เขตภาษีเจริญครับ ช่วงสายๆครับสิมาเบิ่งแนว ที่ผมเอามาขายเสริมนะครับเนาะ ขายเบิดแล้วครับเหลือปลาดุกอยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ รายได้เสริมผมครับ เป็นข้าวโพดย่างนะครับเนาะง่ายๆครับ บ่ต้องลงทุน อิหยังมากมายครับ เพราะว่าถ่านเราก็มีอยู่แล้วนี่แค่เอามาย่างครับ ย่างแล้วก็ขายได้เลยครับ ถ้าเป็นข้าวโพดที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยจั่งใดก็หวานอยู่แล้วครับนี่ สิขายฝักละ15บาทครับ ถ้าแบบบิ๊กหรือว่าใหญ่แฮงๆก็20ครับแล้วแต่นะครับเนาะอาจจะมีปนมาคือกันครับ นี่ครับพลิกไปพลิกมาง่ายๆครับรายได้เสริมครับพี่น้องครับ ดีกว่าปล่อยให้ถ่านเบิดไปซื่อๆนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามสายๆครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกครับมื้อวานน่ะฝนตกโอ้ยครับอย่างจังเลยครับ ขายของช่วงนี้ก็ย้านแต่ฝนอย่างเดียวครับ ฝนเล่นงานมามื้อวานนี่โอ้โฮครับสุดยอดเลยครับ พอเริ่มสุกเราก็ตั้งขึ้นครับผม อันนี้เพิ่นมาเอาปลาครับเนาะ ตัวสุดท้ายครับ สิเบิดพอดีแล้วครับบัดนี้ <laughs> แป๊บเดียวครับผม พอเป็นรายได้เสริมขึ้นมาครับเนาะครับ ขายไปเพิ่นเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วครับปลาบัดนี้ เหลือข้าวโพดครับรอเก็บตกนะครับเนาะข้าวโพดย่างนี่ สุกแล้วตั้งขึ้นตั้งขึ้นครับ เดี๋ยวเพิ่นขับรถผ่านไปผ่านมาเพิ่นเห็นเพิ่นก็ แวะซื้อนะครับเนาะ ที่จริงก็ขายง่ายคือกันครับข้าวโพดเนี่ยผมว่า เป็นอีกอย่างที่บ่ต้องปรุงบ่ต้องหยังนะครับเนาะขอให้ข้าวโพดสดแล้วก็ใหม่ มันก็หวานเพิ่นกินมันก็ติดใจครับมื้อหลังเพิ่นผ่านมาเห็นมันก็ซื้อคือกันครับ นี่ครับ ย่างแบบบ่ต้องปอกเปลือกออกเลยครับ เดี๋ยว รอเก็บตกจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศครับผมยามสวยกันประมาณนี้แหละครับ สายแล้วพี่น้องครับนี่ผมสิอยู่นี่ประจำครับยามมื้อเช้า สิมาฮอดนี่ประมาณ6:30ครับ ขายฮอดประมาณ9:30 10:00ครับบ่เกินนั้นนะครับเนาะ นี่ครับ ง่ายๆครับรายได้เสริมพอได้ค่าน้ำค่าขนมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจนะครับเนาะ ไว้ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม